สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้อยู่กับโชคนะครับผม อยู่กับเจ้าโชคเขาก็ สบายขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานนี้ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะครับทางตอนเช้าตอนเย็นนะไม่รู้เขาเป็นอะไรของเขา เขากินน้ำ ดูเขากินน้ำ ดูเขากินน้ำกินท่าพ่อแม่พี่น้อง อืม แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาผอมไปเยอะเหมือนกัน จากเมื่อวานนี้ น้ำลายเขาฟูมปากพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เขาไม่ได้รับการรักษาอะไรเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เขากินแล้วไม่รู้เขายังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่รู้เขาเล่นอะไรของเขาเนี่ยเขากินแล้ว เขาก็อาจจะมีแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเขารู้สึกเหงา มาหน่อยๆนะครับ เวลาบ่าวต๋อยจับเขาเขาจะสะดุ้ง เขาจะหวาดกลัวอะไร ไม่รู้เขาเป็นอะไรของเขา นี่ เวลาเขาควักขึ้นมาแล้วเขาจะเอ่อ นอนพักผ่อนอยากเย็นๆอะไรประมาณนี้ อืม ดูท่าทางเขาไม่ร่าเริงเหมือนเดิมเท่าไหร่ คล้ายๆกับว่าเขา เอ่อเขาก็จะซอฟลงในการเล่นกับพ่อเขา เขาไม่ละลิกละลีเหมือนแต่ก่อนแล้ว เขาจะเงาเงาขึ้นมาสักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนนะเห็นพ่อนะกัดเอากัดเอาฟัดเขาอยากฟัดด้วยแหละ ตอนนี้เขาก็ซอฟๆลงนิดนึง ไม่รู้เป็นไร ตั้งแต่เขาเป็นมานะครับผม เขาอ้วกมานะครับผม เขาเริ่มนิสัยเดิมอีกแล้วอยากกัด อยากกัดมือพ่อเนี่ยอยากกัด รักเหลือเกินรักพ่อเนี่ยรักเหลือเกิน ไม่รู้เป็นโรคอะไรของเขาพ่อแม่พี่น้องนี่นี่นี่ ขนาดเขาไข้นะนี่ยังอยากกัดพ่อ ใครจะอยากให้กัดถ้า ถ้า ถ้ามีพิษไข้เดี๋ยวพิษไข้จะมาโดนพ่ออีก เขากัดแล้วเขี้ยวเขานะไม่ต้องกัดแรงหรอกครับ แต่เขากัดปุ๊บนี่เขี้ยวเขานี่จะฝังเข้าไปในเนื้อพ่อเลย พ่ออะไรเพราะว่าเขี้ยวเขาจะมันมันมีความงอมัน มันจะล็อกอัตโนมัติของมัน เขาจะชอบนอนเย็นๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องนะ มีน้ำหกลงหน่อยๆเพราะว่าน้ำเขานี่ เอามาทีไรนี่หกทุกเที่ยวเลย นี่ ไม่รู้จะเป็นอะไรของเขา แล้วเวลา เวลา มีมีอย่างเดียวนะพ่อแม่พี่น้อง ที่ที่เขากินนะครับคือ ตั้งแต่ป่วยมาตกตอนเย็นก็ ตกตอนเย็นเขาก็ป่วยอีก เขาก็อ้วกอ้วกแล้วหมด แล้วก็ชักกระตุก ตอนเย็นๆนะชักกระตุกแล้วทีนี้ สาวันก็ตกใจตกใจก็เลยไปเอา สาวันก็เลยเลยไปเอาน้ำมนต์เอาน้ำมนต์มาจาก ป้าป้าลุงเอาน้ำมนต์มาจากป้าลุง กินน้ำมนต์น่ะ ก็เลยสภาพเป็นอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องนะ สภาพเป็นอย่างนี้กินน้ำมนต์แล้วนะสภาพก็จะเป็นแบบนี้ ก็รู้สึกดีขึ้น หลังจากกินน้ำมนต์แล้วไม่ได้ไม่ได้กินยาอะไรนะพ่อแม่พี่น้องนะ แค่กินน้ำมนต์เฉยๆแต่ตอนนี้เขาก็เพลียๆขอพักผ่อนก่อน โอเคนะพ่อแม่พี่น้องนะก็จะประมาณนี้ แต่ในความคิดของ แต่ในความคิดของยายสายพ่อแม่พี่น้อง ยายสายก็เลี้ยงหมาเลี้ยงหมาตัวใหญ่กว่านี้นะพ่อแม่พี่น้อง ยายสายก็เลี้ยงหมาตัวใหญ่กว่านี้ แล้ว หมายายสายน่ะตัวอ้วนตัวสวยอย่างสวยอย่างอ้วนเลย แต่ว่าตายไปก็อาการเดียวกันตายไปนะ ยายสายก็เสียดาย ยิ่งตัวใหญ่กว่านี้อีก น้ำลายฟูมฟูมปากแล้วก็ตายไปเหมือนเหมือนของลุงกงนะแม่แม่ของเจ้าโชคดีเนี่ย น้ำลายฟูมปากแล้วก็ตายไปเลย เอออันนี้ก็เหมือนกัน ทีนี้เออยายยายสายก็บอกว่า อันนี้ก็อาการเดียวกันนั่นแหละก็เลยให้สาววันเนี่ยวิ่งไปเอา น้ำมนต์กับป้าลุงมานะครับไม่รู้จากวัดไหนนะเอาน้ำมนต์มา กินเขากินน้ำมนต์นะครับผมถึงได้สภาพนี้ขึ้นมานะ แต่ตอนนี้เขาหมดแรงหน่อย เอาน้ำมนต์มาเอา ทั้งรดทั้งอาบทั้งกิน ก็เลย ฟื้นขึ้นมาแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง อาการหมาของบ้านกกอกนะจะเป็นแบบนี้นะคือคืออาการน้ำลายฟูมปากและตายแบบนี้นะ มีเยอะพ่อแม่พี่น้องเขาก็กำลังสังเกตกันอยู่ ยายซ้ายบอกกับบ่าวต๋อยอยู่ เมื่อเช้านี้นะครับผมบอกว่า เวลาออกจากบ้านไปนะให้ระมัดระวังด้วย ระวังอย่างอย่างเช่นเมื่อคืนนี้วันวันศีลเนี่ยครับผมให้ระมัดระวัง อย่าเข้าบ้านดึก เพราะว่า ถ้าวันศีลดับเหมือนเมื่อคืนเนี่ยมันจะมืดมืดแล้วเขาจะ คนที่เล่นของเขาจะปล่อยของ เอาไว้แค่นี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว ว่างๆวันดีคืนดีเดี๋ยวบ่าวต๋อยจะพูดอะไรให้ฟังอีกเยอะแยะนะครับผมช่วย กดไลค์กดติดตามบ่าวต๋อยด้วยนะครับผม กดกระดิ่งกดกระดิ่งทั้งหมดนะครับผม ให้บ่าวต๋อยด้วยนะครับเดี๋ยวบ่าวต๋อยลงคลิปหรือ มีข่าวสดอะไรเดี๋ยวบ่าวต๋อยจะมาพูดให้ฟังนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับผม อ๋อนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง